มีบันทึกในกฎหมายตราสามดวง และพงศาวดารบางฉบับเล่าว่า ในสมัยอยุธยามีหมอผีมีชื่อเสียง คนหนึ่ง เก่งทางทำเสน่ห์ยาแฝดและวิชาอาคม ถึงขั้นมีผู้คนแอบไปหามากมาย วันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งที่เป็นเมียชาวบ้านธรรมดา อยากได้เจ้านายรูปงาม จึงว่าจ้างหมอผีให้ทำเสน่ห์ใส่ หมอผีทำพิธีใช้เลือด ใช้ผงพายกระดูกผีตายโหง และเขียนยันฝังรูปในกล้วยตานี ผลคือเจ้านายเริ่มลุ่มหลงหญิงนั้นจริงๆ จนถึงขั้นไม่ฟังคำตักเตือนของใครเลย แต่เรื่องแดงขึ้นมาเมื่อมีผู้ไปฟ้องต่อศาลกระทรวงแพทยาคมว่า หญิงชาวบ้านนี้คงใช้วิชาอาคม การพิจารณาคดีศาลเรียกหมอผีและหญิงคนนั้นมาสอบสวน มีหลักฐานของเครื่องไสยดำ เช่น ดินจากหลุมศพ ผงเถ้ากระดูก และยันเสน่ห์ ศาลตัดสินว่าเป็นการล่วงเกินเจ้านายด้วยอาคม ซึ่งถือว่าหนักมาก บทลงโทษ หญิงคนนั้นถูกโบยและจำคุก เพราะถือว่าเป็นผู้ว่าจ้าง หมอผีถูกประหารชีวิต ตัดหัว ต่อหน้าสาธารณชน เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง หลังจากนั้นของทั้งหมดถูกนำไปเผาไฟ และทำพิธีถอนคุณไสยต่อหน้าพระสงฆ์